เส้นเล็กไก่ละมุน ถั่วงอกเฮาหมดแล้วแม่นบ่ ถั่วงอกบ่มี กะหล่ำก็บ่ได้ซอยแม่นบ่ กะหล่ำก็หมด อันสะระแหน่เฮาก็หมดติ แม่มเนี่ย เออ เอาแค่นั้นนะ
ผสม
วันนี้มีแต่ของหมดหมด หวานซื้อมาก็บ่ได้กิน มีแทนกะหล่ำ จึงสวย ตักน้ำลงเลงนี่เด้อ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยสิอันเอาถ้วย เออ เลิศ ผสมน้ำยาใช่ไหม อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยว มาแล้วค่ะ น้ำยาผสมนะจ๊ะ น้ำยาขี้ไก่กือกับน้ำยากระเทยผสมกันค่ะ
อันนี้ปลา อันนี้
เส้นเล็กไก่ละมุน
บ่แม่นมันละมุนโพดดิ
ห้าถ้วยละยี่ถ้วยละยี่สามถ้วย50ก็เอานะ จากขวดเหล้าปะครับ ดูดูพูดไป
อันก๋วยเตี๋ยวนี่น้ำตกปะ ก็ต้องตกเนาะ อุ้ยเลิศอ่ะ
เออเดี๋ยวนี่แหละ ที่ถูกตั้งนะแม่
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ เส้นเล็กนะคะ เส้นนรกนะจ๊ะ น้ำตกแล้วก็น้ำแตกด้วยนะจ๊ะ อันนี้สุกี้ค่ะ สุกี้ไข่วิทยาศาสตร์นะจ๊ะ แม่เอาน้ำจิ้มใส่เบิดแล้วเพราะว่าบางคนน่ะแม่เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยน้อยมากเพิ่นบ่กล้าเทเบิด แม่ก็เลยปรุงให้มันสำเร็จให้มันอร่อยไปเลยนะจ๊ะ
คืออร่อยจากฝีมือแม่
ไม่
คนหลายป่ะครับแม่
ที่สุดในโลกค่ะ ที่สุดใน8โลกด้วยนะคะ
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
บ่รู้ว่าคอนหยัง
หนูจะบอกให้ นางลำหับ
ติ
นางในวรรณคดีนะคะ
อ่ะ ถ้ามีหยังก็ดอกชบา มันบ่มีดอกชบาดอกซุมื้อเนี่ย มีแต่ดอกทอง เอามาใส่เหลียงเออเฮอโลด ดอกทองก็เลิศเด้อซุมื้อเนี่ย เนาะ
ได้อยู่
เออ ถ้าผู้ใดเป็นดอกทอง ผู้นั้นว่า ผู้นั้นเอาชีวิตรอดได้ซุมื้อนี้ เออ ไปหาเงินอยู่พัทยาเนาะ ดอกทองเนาะ ดอกชบาอยู่แต่ในป่าเด้ ไปไสบ่เป็น เลี้ยงแต่งัวแต่ควายเด้ซุมื้อนี้ ถ้าดอกทองน่ะได้ผัวฝรั่งเด้อสิบอกให้ ห้าม อันนี้สุกี้นะคะ สุกี้ไข่วิทยาศาสตร์จ้า โคเลโคเล อันเพิ่นเกรงใจแม่น่ะ แม่เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยมา เพิ่นบ่เทเอาเบิด แม่ก็เลยปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว โคเลโคเลแล้วก็กินได้เลยนะคะ กินไปเรื่อยๆนะคะ กินไปเรื่อยๆ นั่งโดนๆจ้า อันนี้ผักไม่กินเหรอเนี่ย
ไม่มีที่วางค่ะ
โอ๊ย ตายแล้ว